สวัสดีครับพระเจ้าอวยพรครับขอเชิญฟังคำสอนนะครับตั้งใจฟังให้เกิดความเชื่อและนำไปปฏิบัตินะครับอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามคำสอนของ New Hope International Church นะครับขอบคุณมากครับพบกันในคำสอนครับ สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านผมรู้สึกตื่นเต้นดีใจและขอบพระคุณพระเจ้าและขอบพระคุณพี่น้องที่มาใช้เวลากับผมนะครับวันนี้ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องด้วยพระวจนะของพระเจ้าให้เรานั้นเกิดความเชื่อความเชื่อนั้นสำคัญมากเพราะทำให้พระเจ้าพอพระทัยและเราต้องรู้จักพระเจ้าของเราและหลงรักพระเจ้าของเราอยู่เพื่อพระเจ้าของเราและดำเนินชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระองค์เจ้าที่ผมทำคำสอนออกมาเนี่ยก็เพื่อที่จะหนุนใจพี่น้องให้รู้จักองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรามากขึ้นให้เกิดความเชื่อมากขึ้นรักพระองค์มากขึ้นและดำเนินชีวิตถวายเกียรติแด่พระองค์มากขึ้นและชีวิตของเราจะเป็นพระพรแก่คนมากมาย ในคำสอนครั้งนี้ผมอยากจะพูดถึงว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งความเมตตากรุณาเป็นพระเจ้าแห่งการอัศจรรย์เกินธรรมชาติและเป็นพระเจ้าที่สามารถทำสิ่งต่างๆ ที่มันเร่งขึ้นมา เกินธรรมชาติแทนที่จะใช้เวลาเป็นปีเร่งขึ้นมาสำเร็จภายใน1วินาที3วันหรือ3สัปดาห์พระเจ้าของเราในภาษาอังกฤษบอกว่าเป็นพระเจ้า the God of acceleration เป็นพระเจ้าแห่งการเร่งขึ้นไปให้มันเร็วยิ่งขึ้นเวลาท่านขับรถใช่ไหมครับขับรถอยู่10กิโลต่อชั่วโมง ท่านไปช้าๆแต่ท่านเร่งคันเร่งมันเร่งออกไปอย่างรวดเร็วพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแบบนั้นนะครับในหนังสือยอห์นบทที่2ข้อ1ถึงข้อ11นั้นได้พูดถึงการทำการอัศจรรย์หมายสำคัญอัศจรรย์ครั้งแรกของชีวิตของพระเยซูขณะที่พระองค์ดำเนินอยู่บนโลกนี้นี่เป็นการสำแดงพระสิริและการอัศจรรย์ครั้งแรกในชีวิตของพระองค์หลังจากที่พระองค์เริ่มประกาศตัวว่าพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้าเป็นการอัศจรรย์แห่งการดูแลแห่งการให้แห่งการจัดสรรหา และช่วย คนในยุคนั้นให้รู้ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าแห่งการจัดสรรหายอห์นบทที่2ข้อ1ถึง11บอกว่าวันที่3มีงานสมรสที่หมู่บ้าน คานาในแคว้นกาลิลีมารดาของพระเยซูก็อยู่ที่นั่นพระเยซูและสาวกของพระองค์ได้รับเชิญไปในงานนั้นเมื่อเหล้าองุ่นหมดแล้ว มารดาของพระเยซูพูดกับพระองค์ว่าเขาไม่มีเหล้าองุ่นพระเยซูตรัสกับนางว่าหญิงเอ๋ยไม่ใช่ธุระของท่านเวลาของเรายังมาไม่ถึงพระองค์บอกว่านี่ไม่ใช่เวลาของการทำอัศจรรย์แต่ว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าแห่งความเมตตาแห่งพระคุณและความกรุณาพระองค์ช่วยอยู่ดีนะครับอ่านต่อนะครับข้อ5มารดาของพระองค์จึงบอกผู้คนใช้ว่าจงทำตามที่ท่านก็คือพระเยซูสั่งเจ้าเถิดพี่น้องถ้าเราอยากเห็นการอัศจรรย์เราต้องเชื่อฟังพระเยซูทำตามที่พระองค์สั่งเราให้ทำเช่นไปโบสถ์ ผูกพันตัวในคริสตจักรอ่านพระคัมภีร์เชื่อฟังคำสอนร่วมในการประกาศข่าวประเสริฐสัตย์ซื่อกับผู้นำของเราถวายสิบลดใช้ของประทานของเราพระองค์สั่งว่าไปเมืองนั้นเราก็ไปเมืองนั้นพระองค์สั่งให้เราทำอย่างนี้ก็ทำอย่างนี้ผมดำเนินชีวิตแบบนั้นนะครับผมทำตามที่พระเยซูสั่งผมและผมจะเห็นการอัศจรรย์เพราะในการเชื่อฟังนั้นจะมีพระคุณอยู่ที่นั่นข้อ6บอกว่ามีโอ่งหิน ตั้งอยู่ที่นั่น6ใบ เพื่อชำระตามธรรมเนียมของพวกยิวจุน้ำโอ่งละประมาณ100ลิตรพระเยซูตรัสสั่งพวกคนใช้ว่าจงตักน้ำใส่โอ่งให้เต็มเถิดแล้วพวกเขาก็ตักน้ำเต็มโอ่งเสมอปากขึ้นมาถึงปากเลยนะครับแล้วพระองค์ตรัสสั่งพวกเขาว่าจงตักเอาไปให้เจ้าภาพเถิด เขาก็เอาไปให้ เมื่อเจ้าภาพของงานแต่งงานนั้นชิมน้ำที่กลายเป็นเหล้าองุ่นแล้วและไม่รู้ว่ามาจากไหนแต่คนใช้ที่ตักน้ำนั้นรู้ว่านี่เป็นการอัศจรรย์ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราพระเยซูคริสต์ได้ทำเจ้าภาพจึงเรียกเจ้าบ่าวมาและพูดกับเขาว่าใครๆเขาก็เอาเหล้าองุ่นอย่างดีมาให้ก่อน เมื่อดื่มกันมากแล้วจึงเอาที่ไม่ค่อยดีมา แต่ท่าน เก็บเหล้าองุ่นอย่างดีไว้จนถึงเดี๋ยวนี้หมายสำคัญครั้งแรกนี้พระเยซูทรงทำที่หมู่บ้านคานาในแคว้นกาลิลี และทรงแสดงพระสิริของพระองค์พวกสาวกของพระองค์ก็วางใจในพระองค์เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งการอัศจรรย์เกินธรรมชาติมนุษย์ธรรมดาไม่สามารถเปลี่ยนน้ำเป็นเหล้าองุ่นได้แต่พระองค์ทำการอัศจรรย์เปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆเกินธรรมชาติได้นอกจากนั้นยังไม่พอโดยปกติแล้วการทำเหล้าองุ่นนั้นต้องใช้เวลาเป็นขบวนการที่ใช้เวลาอาจจะหลายสัปดาห์หลายเดือนหลายปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราจะทำเหล้าองุ่นที่มีคุณภาพที่ดียอดเยี่ยมอร่อยมากนั้นเหล้าองุ่นนั้นต้อง ถูกหมักไว้เป็นเวลานานใช้เวลานานมากอาจจะเป็นเวลาหลายปีราคาก็จะแพงจริงไหมครับจุดที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ก็คือว่าการอัศจรรย์ หมายสำคัญการอัศจรรย์ครั้งแรกที่พระเยซูทำนั้นเป็นการอัศจรรย์ที่ทำน้ำองุ่นออกมาจากน้ำธรรมดาธรรมดา ที่งานแต่งงานที่เมืองคานาแคว้นกาลิลี เป็นการอัศจรรย์แห่งความเร่ง เร่งให้เกิดขึ้นภายในวินาทีเดียว น้ำธรรมดากลายเป็นน้ำเหล้าองุ่นและยังไม่พอเป็นเหล้าองุ่นที่ดีที่สุดในยุคนั้นราคาแพงอร่อยมากรสชาติดีมากซึ่งปกติต้องใช้เวลาเป็นปีแต่พระองค์ทำได้ภายใน1วินาทีแค่ตรัสเท่านั้น เป็นการอัศจรรย์แห่งการเร่งของพระเจ้า acceleration ในฝ่ายธรรมชาตินั้นต้องใช้เวลาเป็นปีที่ จะทำน้ำองุ่นขึ้นมาแต่ไม่ใช่จากน้ำเปล่านะครับน้ำองุ่นไม่สามารถทำจากน้ำเปล่าได้ แต่ว่าพระเยซูใช้เวลาแค่พริบตาเดียวสามารถเปลี่ยนน้ำธรรมดาให้เป็นน้ำองุ่นได้ ในทำนองเดียวกันในชีวิตของท่านท่านอาจจะคิดว่า โอ้ยข้าพเจ้าป่วย อาจจะต้องใช้เวลาหลายปีกว่าจะหายป่วยผมเคยป่วยเป็นโรคผิวหนัง ชื่อว่าเอ็กซีมาผิวหนังอักเสบและคันและเจ็บปวด ECZEMA ผมป่วยมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับจำความได้ 5-6 ขวบก็เป็นเอ็กซีมาเนี่ยนะครับมี ผื่นคันที่คอ ที่ข้อศอก ที่มือแล้วมันก็แย่ลงแย่ลงเมื่อผมอายุมากขึ้น ผมก็อธิษฐานขอพระเจ้าทำการอัศจรรย์พี่น้องนะครับในค่ำคืนเดียว ตอนที่เป็นหนักนะครับตื่นขึ้นมาตอนเช้าหายหมดเกลี้ยงเลยผิวหนังกลายเป็นเหมือนกับคนวัยรุ่นเลยนะครับเดี๋ยวนี้ผิวหนังผมยังดีมากเลยเหมือนวัยรุ่น พระเจ้าทำการอัศจรรย์แค่ข้ามคืนเดียวหรือท่านอาจจะมีหนี้สินและท่านก็คิดว่าหนี้สินนี้อาจจะต้องใช้เวลาหลายสิบปีกว่าจะจ่ายหมด แต่พี่น้อง พระเจ้าสามารถทำการอัศจรรย์จัดสรรหาให้กับท่านและท่านสามารถจ่ายหนี้สินให้หมดอย่างรวดเร็วผมกำลังยืนอยู่หน้าบ้านผมตอนนี้บ้านผมอยู่ทางด้านซ้ายนี่นะครับนี่เป็นหมู่บ้านที่ผมอยู่เมืองเบลวิลล์วอชิงตันผมซื้อบ้านหลังนี้เพื่อทำงานรับใช้พระเจ้าค่าบ้านตอนนั้นราคาแพงแต่ผมอยากที่จะ ใช้บ้านรับใช้พระเจ้า ดังนั้นหนี้บ้านสูงมากต้องจ่ายเดือนหนึ่งหลายบาทหลายสตังค์นะครับผมอธิษฐานขอพระเจ้าขอพระเจ้าทำการอัศจรรย์พระเจ้าทำการอัศจรรย์จริงๆรายได้เข้ามาอย่างอัศจรรย์เป็นเวลา3ปีครึ่งจ่ายบ้านหมดภายใน3ปีครึ่งอย่างอัศจรรย์แทนที่ต้องจ่ายไป20ปีราคาบ้านมันสูงจะต้องจ่าย 20-30 ปีจากรายได้ปกติของผมแต่พระเจ้านำเงินเข้ามาอย่างอัศจรรย์ผมก็จ่ายเข้าไปจ่ายเข้าไปจ่ายเข้าไปจนค่าบ้านหมดภายใน3ปีครึ่งท่านอาจจะมีความฝันในชีวิตว่าอยากจะทำบางสิ่งบางอย่างที่พระเจ้าให้กับจิตใจของท่านมีความฝันว่าอยากตั้งบริษัทอาจจะอยากจะแต่งงานมีคู่ครองหรืออยากจะมีลูก หรืออยากที่จะทำงานรับใช้พระเจ้าบางอย่างท่านอาจจะคิดว่าต้องใช้เวลาเป็นปีๆที่จะให้ความฝันของท่านนั้นสำเร็จที่พระเจ้าประทานให้แก่ในใจของท่านแต่พระเจ้าสามารถเร่งด่วน ให้เกิดซึ่งภายในไม่กี่เดือนภายในไม่กี่วันพระเจ้าเปิดประตู ทันใดนั้นไปพบคนคนหนึ่งที่มาช่วยท่านหรือพบคู่ครองของท่านอยู่ดีๆท่านตั้งท้องขึ้นมาสิ่งต่างๆมันเกิดได้ทั้งนั้นพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งการเร่งให้เกิดการอัศจรรย์ไม่มีอะไรที่พระเจ้าทรงทำไม่ได้ตอนคริสตจักร New Hope อยู่ในตึกเล็กๆเรามีสมาชิกมากขึ้น และเราก็คิดว่าเราจะทำยังไงตึกนี้มันเล็กไปแล้ว เราอธิษฐานขอพระเจ้าทำการอัศจรรย์ขอพระองค์ประทานความโปรดปรานประทานสิ่งดีปรากฏว่าพระองค์ประทานความโปรดปรานเราไปพบตึก และที่ดินราคาต่ำมากๆและจุคนได้มากขึ้นปัจจุบันนี้ราคาที่ดินและตึกนี้ขึ้นไปถึง 3-4 เท่าเลยนะครับพี่น้องเราสามารถจ่ายครบเลยไม่ต้องเป็นหนี้ธนาคารเห็นไหมครับถ้าพระเจ้าสำแดงพระคุณให้แก่ท่าน พระเจ้าสำแดงความโปรดปราน การเยียวยารักษา การทะลุทะลวงการปลดหนี้การหายโรคการที่เข้าไปในระดับที่สูงขึ้นในงานของเราการเงินที่สูงขึ้นความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นคนเข้ามาในชีวิตของเราโดยความโปรดปรานของพระเจ้าโดยความเชื่อที่เรา วางใจในพระเจ้าพระองค์จะสามารถขับเคลื่อนชีวิตของเรา ในสิ่งต่างๆที่เราจำเป็นนั้น ไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว อย่างเร่งด่วนให้แก่เราพระเจ้าของเราสามารถทำสิ่งที่อาจจะต้องใช้เวลาในธรรมชาติเป็นเวลา20ปี ให้เกิดขึ้นในฉับพลันเกินธรรมชาติอย่างที่เราไม่สามารถคาดถึงได้ เราไม่สามารถเข้าใจได้ขณะนี้ พระเจ้าของท่านและผมกำลังทำงานอยู่เบื้องหลังฉาก ที่ให้ทูตสวรรค์ของพระองค์ สะสมโอ่งไว้และเทน้ำลงไปในโอ่งที่พระองค์เตรียมให้แก่เรา และขบวนการนั้นเริ่มไปเรียบร้อยแล้วและทันใดนั้นสิ่งที่อยู่ในชีวิตของท่านนั้นมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างอัศจรรย์ทันใดนั้น ท่านพบว่าท่านอยู่ในที่ที่ท่านไม่สามารถไปได้ตัวของท่านเอง อยู่ดีๆงานมันเข้ามาอย่างอัศจรรย์ไปทำงานในบริษัทที่ดีอย่างอัศจรรย์มีลูกค้าเข้ามาอย่างอัศจรรย์พระเจ้าเปิดประตูให้พบคนที่มาช่วยเหลือเราพบคู่ครองพบสิ่งต่างๆพบที่ดินพบบ้าน แต่เราต้องอยู่เพื่ออาณาจักรของพระเจ้าแล้วเราวางใจในพระเจ้าเราเชื่อว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งการอัศจรรย์พระองค์สามารถและรู้วิธีเปลี่ยนน้ำให้เป็นน้ำองุ่นได้ภายใน1วินาทีพี่น้องครับเราวางใจในพระเจ้าดีไหมครับเราอย่ากังวลใจ เราแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อนรักพระเจ้าสุดใจรักพี่น้องมีส่วนร่วมในการสร้างคริสตจักรประกาศข่าวประเสริฐสร้างสาวก เราสัตย์ซื่อในการถวายสิบลดในการใช้ของประทานของเราให้แก่พระเจ้าวางใจในพระเจ้าสัญญาพระเจ้าบอกว่าข้าพเจ้าจะอยู่เพื่อทำการดีเพื่อขยายอาณาจักรของพระองค์พระองค์จะเปิดประตูอย่างอัศจรรย์ภายในวินาทีเดียวพระองค์จะนำสิ่งดีเข้ามาและลูกจะใช้สิ่งเหล่านั้นในชีวิตของลูกเพื่ออาณาจักรของพระองค์พระองค์จะพาลูกเข้าไปในดินแดนพันธสัญญาที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลและลูกจะใช้ชีวิตของลูกถวายเกียรติแด่พระองค์ถ้าเราคิดอย่างนั้นนะครับพระเจ้าสามารถแยกทะเลแดงให้แก่เราได้ อุปสรรคที่อยู่ต่อหน้าเราภูเขาเหล่ากาที่อยู่ต่อหน้าเราพายุที่เข้ามาทำร้ายเรามารซาตานผีร้ายวิญญาณชั่วที่พยายามจะทำร้ายชีวิตของเรามันจะต้องถูกขจัดออกไปตอนที่ชาวอิสราเอลจะเข้าไปในดินแดนพันธสัญญาออกจากประเทศอียิปต์พระเจ้าเปิดทะเลแดงออกแยกทะเลแดงออกให้พวกเขาข้ามไปได้พระองค์ไปทำการต่อสู้กับศัตรูของเขาคือพวกทหารชาวอียิปต์ในหนังสืออพยพบทที่14ข้อ24ถึง31บอกว่าเวลาเช้ามืดพระยาเวห์ทอดพระเนตรลงมาจากเสาเพลิงและเสาเมฆ ทรงเห็นทัพอียิปต์ก็ทรงบันดาลให้ทัพอียิปต์เกิดโกลาหลเห็นไหมครับพี่น้องซาตานคนชั่วร้ายคนที่พยายามจะทำร้ายเราผีร้ายวิญญาณชั่วที่พยายามจะมาแกล้งเราโรคภัยไข้เจ็บพายุพระองค์สามารถทำให้เกิดโกลาหลและมันหยุดไม่สามารถทำร้ายท่านได้พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งการปกป้องเป็นพระเจ้าแห่งการปลดปล่อยเป็นพระเจ้าแห่งการอัศจรรย์พระองค์เคลื่อนพระหัตถ์ของพระองค์พระองค์เป็นแม่ทัพและพระองค์จะไปรบแทนเราสู้แทนเราให้เราวางใจในพระเจ้าแสวงหาพระองค์รักพระองค์สุดใจกลับใจจากความบาปและอย่าดำเนินชีวิตที่ทำให้พระองค์ทรงเศร้าพระทัยและไม่พอพระทัยในชีวิตของเรา ข้อ25พระองค์ทรงทำให้ล้อรถฝืดจนแล่นแทบไม่ไหวคนอียิปต์จึงพูดกันว่าให้เราหนีจากคนอิสราเอลเถิดเพราะพระยาเวห์ทรงต่อสู้กับคนอียิปต์เพื่อพวกเขาจากนั้นพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าจงยื่นมือออกเหนือทะเลเพื่อให้น้ำทะเลไหลกลับคืนมาท่วมคนอียิปต์ทั้งรถรบ และพลม้าของพวกเขาโมเสสจึงยื่นมือออกเหนือทะเลพอรุ่งเช้าทะเลก็ไหลกลับดังเดิมคนอียิปต์พากันหนีกระแสน้ำแต่พระยาเวห์ทรงสลัดคนอียิปต์ลงกลางทะเลน้ำก็ไหลกลับท่วมรถรบและพลม้า คือกองกำลังทั้งหมดของฟาโรห์ซึ่งตามพวกเขาเข้าไปในทะเลไม่เหลือสักคนเดียว ส่วนชนชาติอิสราเอลเดินไปตามดินแห้งกลางท้องทะเลน้ำตั้งขึ้นเหมือนกำแพงสำหรับพวกเขาทั้งทางขวาและทางซ้ายด้วยเหตุนี้ในวันนั้นพระยาเวห์โปรดช่วยคนอิสราเอลรอดจากเงื้อมมือคนอียิปต์คนอิสราเอลเห็นศพของคนอียิปต์ที่อยู่ในชายทะเลและชาวอิสราเอลก็เห็นกิจการใหญ่ และทุกคนพูดสิครับกิจการใหญ่ การอัศจรรย์ ซึ่งพระยาเวห์ได้ทรงทำต่อคนอียิปต์ประชากรก็เกรงกลัวพระยาเวห์พวกเขาเชื่อถือพระยาเวห์และเชื่อโมเสสผู้รับใช้ของพระองค์พระเจ้าสามารถ ให้การทะลุทะลวงการปกป้องพระองค์แยกทะเลแดงได้ และพระองค์สามารถสู้รบแทนเราได้ศัตรูที่พยายามมาทำร้ายเรามารซาตานผีร้ายวิญญาณชั่วโรคภัยไข้เจ็บหนี้สินความยากจนคำสาปแช่งคนชั่วร้ายที่เกลียดเราแกล้งเราไม่พอใจนะเราด่าเราแกล้งเราไปนินทาว่าเราเขาจะพ่ายแพ้ไปพระองค์จะต่อสู้แทนเราพระองค์เป็นพระเจ้าแห่งความยุติธรรมถ้าเราไม่ได้ทำผิด เราไม่ได้ไปทำบาปไปโกงใครเราดำเนินชีวิตที่ชอบทำถูกต้องแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อนพระองค์จะอยู่ฝ่ายเรา และพระองค์จะพิสูจน์ให้คนรอบข้างเรารู้ว่าเราไม่ได้ผิด และพระองค์จะแก้แทนเราและพระองค์สามารถทำสิ่งต่างๆได้ภายในพริบตาเดียวพริบตาเดียวทะเลแดงแยกออกชาวอิสราเอลเดินข้ามไปได้ในพริบตาเดียวชาวอียิปต์ถูกทำลายพี่น้องครับพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งการเร่งด่วนเป็นพระเจ้าที่สามารถเร่งการอัศจรรย์ให้เกิดขึ้นได้ให้แก่ชีวิตของเราเราวางใจในพระเจ้าไหมครับเปโตรพยายามจับปลาทั้งคืนแต่จับไม่ได้แม้แต่ตัวเดียวพระเยซูมาถึงขอใช้เรือของเขาในการเทศนาประกาศข่าวประเสริฐแล้วหลังจากนั้นพระเยซูก็หนุนใจให้เปโตรเอาเรือของเขาออกไปเหวี่ยงแหลงไปเปโตรบอกผมจับมาทั้งคืนไม่ได้ปลาเลยแต่ภายในเสี้ยววินาทีเดียวปลาเต็มแหจนแหเกือบจะขาดจนเปโตรต้องเรียกเพื่อนมาช่วยและเรือทั้งสองลำนั้นเกือบจะจมลงเพราะมีปลามากเกินไปพระเจ้าของเราภายในพริบตาเดียว สามารถเปลี่ยนน้ำกลายเป็นเหล้าองุ่นพระองค์ภายในพริบตาเดียวสามารถแยกทะเลแดงและทำลายศัตรู ลบชนะพวกชาวอียิปต์ไม่สามารถติดตามชาวอิสราเอลได้อีกแล้วชนะ 1000% ภายในพริบตาเดียวเรือของเปโตรและเพื่อนของเขาเต็มไปด้วยปลาจนกระทั่งแหเกือบจะขาดจนกระทั่งเรือเกือบจะล่มพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งการอัศจรรย์แห่งการทะลุทะลวงแห่งการจัดสรรหาและพระองค์สามารถทำการอัศจรรย์ได้อย่างเกินความเข้าใจที่เราไม่สามารถทำได้เอง เราบอกมันเกิดขึ้นได้อย่างไรเราพยายามมาแล้วหลายปีแต่พอพระเจ้ายื่นมือเข้ามายื่นพระหัตถ์ของพระองค์เข้ามาช่วยมันพลิกล็อกทันทีมันเกิดการปลดล็อกทันทีลูกาบทที่5ข้อ1ถึงข้อ8บอกว่าต่อมาขณะที่พระองค์ทรงยืนอยู่บนฝั่งทะเลสาบ เยเนซาเรตและฝูงชนกำลังเบียดเสียดพระองค์เพื่อฟังพระวจนะของพระเจ้านั้นพระองค์ทอดพระเนตรเห็นเรือสองลำจอดอยู่ที่ริมฝั่งทะเลสาบแต่ชาวประมงขึ้นจากเรือแล้วและกำลังซักอวนอยู่ พระองค์จึงเสด็จลงเรือลำหนึ่งซึ่งเป็นเรือของซีโมนทรงขอให้เขาถอยออกไปจากฝั่งหน่อยหนึ่งแล้วพระองค์ประทับลงสอนฝูงชนจากเรือ ลำนั้นเมื่อพระองค์ตรัสสอนเสร็จแล้วจึงตรัสกับซีโมนว่าจงถอยออกไปที่น้ำลึก แล้วหย่อนอวนลงจับปลาซีโมนทูลตอบว่าอาจารย์เราทอดอวนมาตลอดทั้งคืนแล้วไม่ได้อะไรเลยแต่ข้าพเจ้าก็จะ หย่อนอวนลงตามคำของท่านเห็นไหมครับพี่น้องตอนที่เปลี่ยนน้ำมาเป็นน้ำองุ่นคุณแม่ของพระเยซูนางมารีบอกว่าทำตามคำของท่าน ครั้งนี้เปโตรบอกเราจะทำตามคำของท่านอยากหนุนใจพี่น้องนะครับให้พระเจ้าใช้ชีวิตของท่านใช้รถของท่านบ้านของท่านเป็น อุปกรณ์ในการประกาศข่าวประเสริฐในการนำพระวจนะของพระเจ้าออกไปผมใช้บ้านของผมเป็นห้องสตูดิโออัดคำสอน ผมใช้บริเวณบ้านของผมเป็นที่อัดคำสอนผมใช้เสื้อของผมรถของผมเงินทองของผมประกาศข่าวประเสริฐ ไม่ได้คิดอะไรเลยไม่ได้หวังเงินจากใครทั้งนั้นอยากที่จะให้พระเยซูใช้ชีวิตผมเงินผมบ้านผมรถของผมเสียงของผมชีวิตของผมประกาศข่าวประเสริฐและพระองค์สั่งให้ทำอะไรผมก็เชื่อฟังทำตามที่พระองค์บอก พระองค์บอกให้ไปทางนั้นก็ไปทางนั้นผมบอกไปทางนี้ทำทางนั้นโอ้โหพี่น้องเห็นจริงๆ พระองค์ทำการอัศจรรย์ผมมีเรื่องเล่ามากมายเลยนะครับพี่น้องที่ New Hope นี่นะครับผมเชื่อฟังพระเจ้าทุกเรื่องนะครับพระเจ้าก็ส่งคนตอนนี้ส่งคนหนุ่มสาวชาวอเมริกันเข้ามารับเชื่อพระเจ้าเต็มไปหมดส่งชาวเวียดนามเข้ามาคนตื่นเต้นเห็นการอัศจรรย์นะครับพระเจ้าสั่งให้ผมไปที่ยุโรปที่สวิตเซอร์แลนด์ผมก็ไปที่นั่นแล้วก็วางมือคนหาย เข่าปวดคนรับเชื่อผีออกคนที่มีปัญหาในชีวิตพระเจ้าทำการอัศจรรย์ให้แก่เขาผมเชื่อฟังและพระเจ้าก็ดูแลชีวิตของผมช่วยให้มีเพื่อนดีๆในยุโรปมากมายที่เยอรมนีที่สวิตเซอร์แลนด์ในประเทศอิตาลีสวีเดนและพี่น้องที่นอร์เวย์โอ้ยพระเจ้าพาคนเข้ามาช่วยเหลือผมมากมาย โดยพระคุณของพระเจ้าพระเจ้าบอกหย่อนอวนลงไปเลยเปโตรก็บอกว่าจะทำตามคำของท่านข้อ6พูดต่อบอกว่า และเมื่อพวกเขาหย่อนลงแล้วก็จับปลาได้จำนวนมากจนอวนของเขาเริ่มจะปริพวกเขาจึงทำสัญญาณออก บอกเพื่อนๆที่อยู่ในเรืออีกลำหนึ่งให้มาช่วยพวกเขาก็มา และได้ปลาเต็มเรือทั้งสองลำจนเรือเพียบเมื่อซีโมนเปโตรเห็นอย่างนั้นแล้วก็ทรุดตัวลงที่เข่าของพระเยซูทูลว่านายเจ้าข้า ขอท่านไปให้ห่างจากข้าพเจ้าเถิดเพราะว่าข้าพเจ้าเป็นคนบาป พี่น้องเมื่อพระเจ้าทำการอัศจรรย์ให้กับเราเราควรจะถ่อมใจ รู้ตัวว่าเราเป็นคนบาปเราต้องกลับใจจากความบาปและเข้าไปหาพระเจ้าด้วยความถ่อมใจด้วยการยินยอมพระเจ้าประทานพระคุณให้แก่ผู้ที่ถ่อมใจ ที่ไม่เย่อหยิ่งจองหอง ไม่ได้คิดว่าตัวเองรู้มากเก่งมากพูดเก่งมากคนมาติดตามฉันมากมายฉันรู้พระคัมภีร์เยอะฉันมีประกาศนียบัตรไม่นะครับเราต้องถ่อมใจตลอดชีวิตของเราและดำเนินชีวิตเพื่ออาณาจักรของพระเจ้าเป็นภาชนะในการประกาศข่าวประเสริฐและเชื่อฟังคำสอนของพระองค์พระองค์ตรัสกับเราผ่านทางพระวจนะผ่านคำเทศนาผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์เชื่อฟัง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  และพระองค์จะทำการอัศจรรย์เปลี่ยนน้ำเป็นเหล้าองุ่นพระองค์จะทำการอัศจรรย์ให้เราจับปลาได้มากมายและหนี้สินของเราจะหมดไป ผมเชื่อว่าเปโตรมีเงินมากมายปลดหนี้ได้วันนั้น พระเจ้าจะแยกทะเลแดงให้แก่เราพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งเกินธรรมชาติการอัศจรรย์เป็น the God of acceleration เป็นพระเจ้าแห่งการเร่งให้เกิดการอัศจรรย์เกินความเข้าใจของมนุษย์ ให้เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกันดีไหมครับข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์ทรงมีฤทธิเดชที่น่าสะพรึงกลัวที่สามารถเปลี่ยนน้ำให้เป็นเหล้าองุ่นได้โดยปกติแล้วข้าแต่พระองค์เจ้าเหล้าองุ่นที่ดียอดเยี่ยมใช้เวลาหลายปีแต่พระองค์เปลี่ยนได้เกินธรรมชาติภายในพริบตาเดียวเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงสามารถทำสิ่งต่างๆในชีวิตของเราที่อาจจะต้องใช้เวลาหลายปีที่จะปลดหนี้หลายปีจะหายป่วยหลายปีที่จะขยายคริสตจักรหลายปีที่จะเห็นชีวิตแต่งงานให้มันกลับคืนมาหลายปีที่เราจะมีลูกได้หรือแต่งงานได้หรือพบคู่ครองของเราได้แต่พระองค์เปลี่ยนสถานการณ์พลิกล็อกกลับตาลปัตรให้สิ่งดีเกิดขึ้นภายในพริบตาเดียว เราเชื่อว่าพระองค์ได้ทรงเตรียมโอ่งเหล่านั้นไว้ให้แก่เราและเติมน้ำให้แก่เราแล้วและพระองค์จะทรงช่วยเราเราเชื่อว่าในยุคสุดท้ายนี้เราจะเห็นการยิ่งใหญ่ที่คนมากมายในยุคนี้คนไทยคนลาวและชนชาวเผ่าจะมีประสบการณ์กับความยิ่งใหญ่และฤทธิเดชและการอัศจรรย์ของพระองค์เราเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์และขอขอบพระคุณพระองค์เอเมน ขออนุญาตอธิษฐานเผื่อพี่น้องนะครับข้าแต่พระบิดาเจ้าลูกขออธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกคนพี่น้องอาจจะพบพายุในชีวิตเจ็บป่วยหนี้สินปัญหาการงานปัญหาธุรกิจปัญหาการรับใช้ครอบครัวลูกเต้า บางคนอาจจะยังเป็นโสดอยู่และอยากจะแต่งงานข้าแต่พระบิดาเจ้าเมตตาประทานการอัศจรรย์ให้กับเขาเปลี่ยนน้ำสิ่งที่ดูเหมือนมันเป็นไปไม่ได้ให้กลายเป็นเหล้าองุ่นให้แก่เขาอย่างรวดเร็วขอพระเจ้าเมตตาเปิดประตูให้เขาพบคนที่ดีขอพระเจ้าอวยพรธุรกิจการงานของเขาพาเขาเข้าสู่ดินแดนพันธสัญญาขอพระองค์แยกทะเลแดงให้กับเขาอุปสรรคไม่สามารถหยุดเขาได้ขอพระเจ้าเมตตาประทานปลาให้กับเขาจนเรือเกือบจะล่มเรือเกือบจะจมเพราะว่าปลามันมากมายเราเชื่อว่าพระองค์จะทำสิ่งเหล่านี้ให้แก่พี่น้องขออวยพรพี่น้องขอเรียกการอัศจรรย์ลงมาจากสวรรค์ให้แก่พี่น้องทุกคนที่ฟังคำสอนนี้และเขาจะรักพระเจ้าเขาจะอยู่เพื่ออาณาจักรของพระเจ้าเขาจะยำเกรงพระเจ้าและกลับใจจากความบาปเหมือนเปโตรขอบคุณพระองค์ความแสนดีของพระองค์ยิ่งใหญ่ยิ่งนักในนามพระเยซูคริสต์เอเมนสรรเสริญพระเจ้า ผมเชื่อว่าสิ่งดีจะเกิดขึ้นกับชีวิตของพี่น้องนะครับขอบคุณมากที่มาใช้เวลาด้วยอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามคำสอนของ คริสตจักร New Hope นะครับและชวนเพื่อนๆมาฟังมากๆและฟังคำสอนเป็นชุดๆนะครับผมผลิตคำสอนเป็นชุดๆฟังทั้งชุดหลายๆเที่ยวให้เกิดความเชื่อพี่น้องจะเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้านะครับและพี่น้องจะถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าและพี่น้องจะเป็นพระพรแก่คนมากมายผมอยากเห็นพี่น้องมีความสำเร็จทั้งด้านชีวิตส่วนตัวสุขภาพการงานการเงินชีวิตการรับใช้ชีวิตครอบครัวชีวิตแต่งงานชีวิตการเลี้ยงลูกทุกด้านพระพรของอับราฮัมไหลลงมาบนชีวิตของพี่น้องและพี่น้องจะเป็นแสงสว่างของโลกนี้และประเทศไทยของเราคนไทยคนลาวประเทศลาวและชนชาวเผ่าจะเห็นพระสิริของพระเจ้าผ่านคริสตจักรของพี่น้องและชีวิตของพี่น้องนะครับขอบคุณมากครับพระเจ้าอวยพรครับ ขอบพระคุณมากครับพี่น้องที่ฟังคำสอนจนจบนะครับหนังสือเยเรมีย์บทที่1ข้อ12บอกว่าแล้วพระยาเวห์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าเจ้าเห็นถูกต้องแล้วเพราะเราเฝ้าดูถ้อยคำของเราเพื่อจะทำให้สำเร็จพี่น้องครับผมเชื่อเลยว่าเมื่อพี่น้องเชื่อฟังพระเจ้าพระสัญญาของพระองค์จะสำเร็จในชีวิตของพี่น้องจริงๆและพี่น้องจะเจริญรุ่งเรืองเกิดผลมีสุขภาพแข็งแรงและเป็นพระพรแก่คนมากมายนะครับผมอธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงเทความแสนดีและความโปรดปรานของพระองค์ลงบนชีวิตของพี่น้องนะครับฟังคำสอนตอนอื่นๆในชุดนี้และฟังหลายๆเที่ยวเพื่อเกิดความเชื่อนะครับผมอยากเห็นพี่น้องเจริญเติบโตแข็งแรงในทางของพระเจ้าและถวายเกียรติแด่พระเจ้านะครับกรุณากดไลค์และกดติดตามคำสอนของคริสตจักร New Hope นะครับขอบพระคุณมากครับพระเจ้าอวยพรครับ
ในวันเพนเทคอสต์พระเจ้าเทไฟของพระองค์ลงมาในห้องชั้นบน พระเจ้ายังไม่ได้ปิดสวรรค์พระองค์ยังเทไฟของพระองค์ลงมาในปัจจุบันนี้ ขอพระเจ้าเมตตาเทไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาในประเทศไทยในประเทศลาวกลุ่มคนไทยคนลาวทั่วโลก และนำการฟื้นฟูเข้ามาในชีวิตของลูกของพระองค์ ผู้ที่กระหายหิวพระเจ้า จะได้พบพระองค์ และไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงเผาผลาญอยู่ภายในทำให้ชีวิตบริสุทธิ์และเกิดผลในอาณาจักรของพระเจ้า ขอสวรรค์เปิดออก และเทพระคุณและไฟของพระองค์ลงมาบนชีวิตของพี่น้อง และพี่น้องจะเป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นเกิดผลมากขึ้นมีฤทธิเดชมากขึ้นมีความรักและความเชื่อมากขึ้น ขอสวรรค์ส่งพี่น้องออกไปเป็นพระพรแก่คนมากมาย และประกาศข่าวประเสริฐ และพระเยซูทรงได้รับเกียรติผ่านชีวิตของพี่น้อง